คุณคงรู้จักเรือดำน้ำ แต่คุณอาจจะยังไม่ทราบถึง 10 อันดับเรือดำน้ำที่อันตรายที่สุดในโลก วันนี้ต้องเล่าจะพาคุณไปพบกับ 10 อันดับเรือดำน้ำที่อันตรายที่สุดในโลกกันครับ อันดับที่ 10 เรือดำน้ำ S26T หยวนคาสจากประเทศไทย เรือดำน้ำ S26T หยวนคาสเป็นเรือดำน้ำดีเซลไฟฟ้าที่รัฐบาลไทยกำลังมีการซื้อขายกับประเทศจีน ซึ่งหยวนคาสนั้นเป็นเรือดำน้ำรุ่นใหม่และทันสมัย โดยจะแบ่งออกเป็น 6 compartment ได้แก่ ส่วนระบบอาวุธ ส่วนของศูนย์ยุทธการ ส่วนที่พักอาศัย ส่วนควบคุมระบบขับเคลื่อน ส่วนระบบขับเคลื่อน Steering API และส่วนมอเตอร์ขับเคลื่อน และเพลาใบจักร พร้อมระบบตรวจจับโซน่าและระบบ Safe Noise Monitor พร้อมกับการสื่อสารใต้น้ำ Water Telephone มีระบบ AIP Air Independent Propulsion ที่ช่วยให้การปฏิบัติการอยู่ใต้น้ำได้นานถึง 21 วัน โดยไม่ต้องโผล่ขึ้นมารับออกซิเจนเหนือน้ำ และทำความเร็วสูงสุดได้ที่ 20 นอต พร้อมกับติดตั้งจรวดต่อต้านเหนือผิวน้ำและพื้นดิน YJ-8X โดยมีราคาอยู่ที่ 400 ล้านเหรียญสหรัฐ หรือประมาณ 12,000 ล้านบาท อันดับที่ 9 เรือดำน้ำลอสแอนเจลิสคลาสประเทศสหรัฐอเมริกา เรือดำน้ำลอสแอนเจลิสคลาสเป็นเรือดำน้ำพลังงานนิวเคลียร์ไล่ล่าที่เป็นทัพหน้าของกองทัพเรือสหรัฐ อยู่ในกองทัพเรือแปซิฟิก 16 ลำ และอยู่ในกองทัพเรือแอตแลนติกอีก 32 ลำ จากการผลิตทั้งหมด 62 ลำ เรือดำน้ำลอสแอนเจลิสคลาสสามารถทำความเร็วสูงสุดขณะดำน้ำอยู่ที่ 33 นอต และความเร็วสูงสุดขณะอยู่บนผิวน้ำที่ 20 นอต ติดตั้งจรวดขีปนาวุธ โทมาฮอค จรวดฮาร์พูนสำหรับการตอบโต้บนผิวน้ำ ทุ่นระเบิด MK-67S และ MK-60 เรือดำน้ำลอสแอนเจลิสคลาสมีภารกิจหลักที่ใช้ในการโจมตี ขุดเหมือง การค้นหา และช่วยเหลือผู้ประสบภัย โดยเรือดำน้ำลอสแอนเจลิสคลาสยังเคยถูกใช้ในสงครามอ่าวเปอร์เซียเมื่อปี 1991 อีกด้วย โดยมีราคาอยู่ที่ 900 ล้านเหรียญสหรัฐ หรือประมาณ 34,47 ล้านบาท อันดับที่ 8 เรือดำน้ำรูบิสคลาสฝรั่งเศส เรือดำน้ำรูบิสคลาสเป็นเรือดำน้ำพลังงานนิวเคลียร์ซึ่งเป็นเรือดำน้ำรุ่นแรกของประเทศฝรั่งเศส และมีเพียง 6 ลำในโลกเท่านั้น สามารถทำความเร็วสูงสุดในขณะจมอยู่ใต้น้ำได้ 25 นอต และสามารถปฏิบัติการอยู่ใต้น้ำได้นาน 60 วัน ติดตั้งจรวดตอร์ปิโดต่อต้านเรือดำน้ำ พร้อมจรวดมิสไซล์ Exocet สำหรับการตอบโต้บนผิวน้ำได้ และสามารถใช้งานได้อย่างยาวนานถึง 25 ปี โดยไม่ต้องเติมเชื้อเพลิง โดยราคาไม่มีการเปิดเผย อันดับที่ 7 Victor T Class ประเทศรัสเซีย เรือดำน้ำ Victor T Class ถูกสร้างขึ้นในสมัยที่รัสเซียนั้นยังเป็นสหภาพโซเวียตในปี 1979 ผลิตออกมาจำนวน 25 ลำ จนถึงปี 1991 ซึ่งปัจจุบันเรือดำน้ำรุ่นนี้เหลือประจำการอยู่เพียง 4 ลำเท่านั้น Victor T Class มีความเงียบกว่าเรือดำน้ำรุ่นก่อนๆของโซเวียต สามารถทำความเร็วสูงสุดได้ที่ 32 นอต ปฏิบัติการใต้ผิวน้ำได้นานถึง 80 วัน และใช้งานได้ยาวนานถึง 30 ปี โดยที่ไม่ต้องเติมเชื้อเพลิง มีท่อ 4 ท่อสำหรับยิงขีปนาวุธ SSN 21 หรือ SSN 15 และตอร์ปิโด Type 53 และทุ่นระเบิด 36 ลูก โดยถูกสร้างขึ้นมาเพื่อป้องกันการโจมตีเรือดำน้ำจากฝ่ายของศัตรูโดยเฉพาะ ราคายังไม่ได้รับการเปิดเผย อันดับที่ 6 เรือดำน้ำทาฟักกาคลาสจากสหราชอาณาจักร เรือดำน้ำทาฟักกาคลาสได้รับการออกแบบในช่วงต้นทศวรรษ 1970 หรือในช่วงสงครามเย็น โดยปรับปรุงมาจากเรือดำน้ำสวิชชัว ทาฟักกาเป็นเรือดำน้ำพลังงานนิวเคลียร์ประจำการในกองทัพเรืออังกฤษ ในปัจจุบันเหลือประจำการอยู่เพียงแค่ 6 ลำเท่านั้น สามารถทำความเร็วสูงสุดอยู่ที่ 30 นอต และดำน้ำได้นานถึง 90 วัน ติดตั้งขีปนาวุธหลายรูปแบบ เช่น จรวดโทมาฮอค สเปียร์ฟิชตอร์ปิโด พร้อมระบบโซน่าตรวจจับความเคลื่อนไหว เรือดำน้ำทาฟักกาคลาสถือเป็นความภาคภูมิใจของกองทัพเรือสหราชอาณาจักร ก่อนจะเปลี่ยนไปใช้เรือดำน้ำ Astute Class ที่มีเทคโนโลยีที่ทันสมัยกว่าในปัจจุบัน โดยชื่อทาฟักกาวนั้นมาจากยุทธนาวีทาฟักกาที่เกิดขึ้นระหว่างกองทัพเรืออังกฤษ และกองทัพเรือของฝรั่งเศสและสเปนในปี 1805 โดยมีราคาอยู่ที่ 200 ล้านยูโร หรือประมาณ 7,495 ล้านบาท อันดับที่ 5 เรือดำน้ำ Type 093 ชางคาสจากประเทศจีน เรือดำน้ำ Type 093 หรือชาง เป็นเรือดำน้ำโจมตีรุ่นที่ 2 ของจีน ที่สร้างขึ้นโดยบริษัท China Building Industry ในมณฑลเหลียวหนิง ประเทศจีน เรือดำน้ำชางนั้นมีทั้งหมด 3 รุ่นได้แก่ เรือดำน้ำ SSN ชางวันคลาส Type 093 เรือดำน้ำ SSN ชาง2 Class Type 093A และเรือดำน้ำ SSN ชางทีคลาส Type 093B ซึ่งประจำการอยู่ในกองทัพเรือปลดปล่อยประชาชน ปัจจุบันมีทั้งหมด 6 ลำ และปฏิบัติการอยู่ 3 ลำ ซึ่งกองทัพเรือจีนนั้นมีแผนจะนำเข้าประจำการจริงๆทั้งหมด 5 ลำ โดยเรือดำน้ำ Type 093 ชางคาสสามารถทำความเร็วสูงอยู่ที่ 35 นอต ขนาดดำน้ำ และสามารถปฏิบัติการใต้น้ำได้ยาวนานถึง 80 วัน หรือจนกว่าอากาศจะหมด ติดตั้งขีปนาวุธมิสไซล์แบบ YJ-82 ตอร์ปิโดขับเคลื่อนด้วยจรวด U-8 และ CJ-10 โดยมีท่อบรรจุตอร์ปิโดอีก 6 ท่อ ราคายังไม่ได้รับการเปิดเผย อันดับที่ 4 Astute Class สหราชอาณาจักร เรือดำน้ำ Astute Class เป็นเรือดำน้ำพลังงานนิวเคลียร์ที่มีขนาดใหญ่ที่สุด และทรงพลังมากที่สุดของกองทัพเรือสหราชอาณาจักร เปิดตัวโดย Camilla Duchess of Cornwall ในปี 2007 และเริ่มประจำการในปี 2010 เป็นเรือดำน้ำที่เข้ามาแทนเรือดำน้ำทรานฟัลการ์ของอังกฤษ เรือดำน้ำ Astute Class มาพร้อมเทคโนโลยีใหม่ๆ สามารถขนจรวดตอร์ปิโดได้มากถึง 38 ลูก โดยปัจจุบันมีประจำการอยู่เพียง 1 ลำ และมีแผนการที่จะนำเข้ามาประจำการอีก 6 ลำ เรือดำน้ำ Astute Class มีความเงียบมากกว่าเรือดำน้ำในรุ่นก่อน บรรทุกอาวุธได้มากกว่า สามารถปฏิบัติการใต้น้ำได้นานถึง 90 วัน ติดตั้งระบบอาวุธท่อยิงขนาด 533 มิลลิเมตรจำนวน 6 ท่อ สำหรับการโจมตีเป้าหมายในทะเล สามารถใช้ตอร์ปิโดแบบ Spearfish และแบบ Sub Harpoon รวมถึงตอร์ปิโดและมิสไซล์กว่า 36 รูปแบบ จรวดนำวิถีโทมาฮอคแม็กโฟสามารถโจมตีเป้าหมายได้ในระยะ 1,700 กิโลเมตร ทั้งเป้าหมายบนพื้นดินและเป้าหมายที่เป็นเรือรบของข้าศึก โดยมีราคาอยู่ที่ 1,160 ล้านยูโร หรือประมาณ 43,475 ล้านบาท อันดับที่ 3 เรือดำน้ำ Seawolf Class จากสหรัฐอเมริกา เรือดำน้ำ Seawolf Class เป็นเรือดำน้ำจู่โจมจากสหรัฐอเมริกาที่มีความก้าวหน้าและราคาแพงที่สุด มาพร้อมเทคโนโลยีอันทันสมัย ซึ่งทำให้กองทัพเรือสหรัฐมีความได้เปรียบ โดยหน้าที่หลักของเรือดำน้ำ Seawolf Class คือการยิงทำลายขีปนาวุธแบบข้ามทวีป มีความโดดเด่นในเรื่องความเงียบ แม้จะเคลื่อนที่ด้วยความเร็วสูง ทำให้ยากแก่การตรวจจับ Seawolf Class สามารถทำความเร็วได้ถึง 20 นอต และทำความเร็วสูงสุดได้ที่ 25 นอต ดำน้ำได้ลึกกว่าเรือดำน้ำในคลาสอื่น ๆ ของสหรัฐ สามารถปฏิบัติการใต้แผ่นน้ำแข็งขั้วโลกได้ มีท่อยิงตอร์ปิโดจำนวน 8 ท่อ รองรับการยิงจรวดนำวิถีโทมาฮอคที่มีระยะการยิงไกลถึง 1,700 กิโลเมตร บรรจุทุ่นระเบิดได้มากถึง 100 ลูก แต่ด้วยงบประมาณที่จำกัด จึงผลิตได้เพียงแค่ 3 ลำเท่านั้น โดยมีราคาอยู่ที่ 3,500 ล้านเหรียญสหรัฐ หรือประมาณ 118,564 ล้านบาท อันดับที่ 2 เรือดำน้ำ Akula 2 Class จากรัสเซีย เรือดำน้ำ Akula Class 2 เป็นเรือดำน้ำพลังงานนิวเคลียร์ที่ถูกสร้างโดยสหภาพโซเวียตจำนวน 15 ลำ นำมาใช้ครั้งแรกในปี 1986 โดยปัจจุบันเหลือประจำการอยู่เพียง 9 ลำ เรือดำน้ำรุ่นนี้จะมีการติดตั้งระบบเก็บเสียง สามารถทำความเร็วสูงสุดได้ที่ 33 นอตในขณะดำน้ำ และสามารถดำน้ำได้นานถึง 100 วัน หรือจนกว่าอากาศจะหมด ติดตั้งท่อยิงตอร์ปิโดขนาด 533 มิลลิเมตรจำนวน 4 ท่อ ใช้ตอร์ปิโด Type 35 หรือขีปนาวุธ RPK-2 และท่อยิงตอร์ปิโดขนาด 650 มิลลิเมตรจำนวน 4 ท่อ ใช้ยิงตอร์ปิโด Type 65 หรือขีปนาวุธ RPK-7 และใช้วางทุ่นระเบิดใต้น้ำได้อีกด้วย โดยมีราคาเมื่อปี 1995 อยู่ที่ 1,550 ล้านเหรียญสหรัฐ หรือประมาณ 52,500 ล้านบาท อันดับที่ 1 เรือดำน้ำเวอร์จิเนียคลาสจากสหรัฐอเมริกา เรือดำน้ำเวอร์จิเนียคลาสเป็นเรือดำน้ำพลังงานนิวเคลียร์ที่ถูกพัฒนามาจากเรือดำน้ำลอสแอนเจลิสคลาสเพื่อเป็นการทดแทน โดยมีการออกแบบตัวลำให้มีขนาดเล็กกว่าเดิม และมีราคาถูกลง เรือดำน้ำเวอร์จิเนียคลาสได้รับภารกิจในมหาสมุทรเปิด และบริเวณชายฝั่งในวงกว้าง รวมถึงการปฏิบัติการต่อต้านเรือดำน้ำและการรวบรวมข่าวกรอง รวมไปถึงระบบวัดระยะด้วยเซ็นเซอร์แบบอินฟราเรด โดยปัจจุบันมีการประจำการอยู่ทั้งหมด 7 ลำ สามารถทำความเร็วสูงสุดอยู่ที่ 25 นอต และสามารถปฏิบัติการใต้น้ำแบบไม่จำกัดวัน ติดตั้งเครื่องยิงจรวดแบบแนวตั้งที่รองรับจรวดมิสไซล์โทมาฮอคมากถึง 109 ลูก เพื่อเป็นการโจมตีเป้าหมายบนพื้นดินในระยะ 1,700 กิโลเมตร พร้อมท่อบรรจุตอร์ปิโด MK48 อีก 4 ท่อ เรือดำน้ำเวอร์จิเนียคลาสยังเป็นเรือดำน้ำที่ใช้ในการปล่อยตัวหน่วยรบซิลและรับตัวหน่วยรบซิลกับ โดยมีราคาอยู่ที่ 2,644 ล้านเหรียญสหรัฐ หรือประมาณ 89,000 ล้านบาท
เป็นยังไงกันบ้างครับกับ
เรื่องราวของเรือดำน้ำที่อันตรายที่สุดในโลก
ที่วันนี้เรานำมาเล่าให้ฟัง ถ้าชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเราไว้ด้วยนะครับ เพื่อจะได้รับฟังเรื่องราวสนุกๆที่เราจะนำมาเล่าให้ฟังกันอีก และเป็นกำลังใจให้กับช่องเราได้ทำคลิปแบบนี้ออกมาอีกเรื่อยๆนะครับ ขอบคุณครับ Tong Lao Channel ขอการสนับสนุนจากท่านผู้ชมทุกคนนะครับ ถ้าท่านผู้ชมชื่นชอบคลิปความรู้ฟังสนุกของช่อง Tong Lao Channel อย่าลืมมาสนับสนุนพวกเราแบบรายเดือนกันด้วยนะครับ ทางช่องทาง YouTube Membership เพียงเดือนละ 80 บาทเท่านั้นเองครับ เพื่อ